กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt King รายการแห่งความเกลือ แล้ววันนี้ก็มาพบกับ เอฟ โอ ไอ สองสองหนึ่งเจ็ดสาม นะครับ วันนี้เราก็จะมาหาดาบโยรุเล็กนะครับ ท่านผู้ชมต้องมีคิวประมาณ หนึ่งหมื่น คิวนะครับ ถึงจะได้ดาบเล่มนี้ เราเหลืออีก สิบห้า คิวนะครับ เราจะมาฟาร์มตรงนี้กัน อาจจะนานนิดนึงนะครับ ผมว่าออกไปฟาร์มข้างนอกจะดีกว่า ฟาร์มใช้พลแวมไพร์ฟาร์มก็ได้นะครับ มันไวดีผมว่า ไหมแป๊บเดียวใกล้ละ อีกนิดเดียว อีกสองคิวนะครับ หนึ่ง สอง ได้มาแล้ว มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เราได้หมื่นคิวแล้ว จากนั้นให้ท่านผู้ชมมาดูช่องดาบนะครับ เราก็จะได้ดาบอันใหม่ โยรุอันเล็กแบบนี้ เท่ไหมครับ หากใครชื่นชอบและกด ติดใจกด subscribe และช่วยติดตามช่องของผมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย